สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เขาเป็นใคร คนที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เขาเป็นใคร แล้วสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เรามาดูคนที่เขาจะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ เขาเป็นใคร สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คุณเคยรู้จักกันไหม เป็นอย่างไร เขาเป็นใคร รอ เขารอคุณ นับเวลารอ รอสาย รอเวลาที่จะได้พบเจอ รอเวลาที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ นับเวลาที่จะได้พบเจอคุณ มาหาคุณ ทำความเข้าใจกับคุณ การรอ หรือคุณรอเขา เขารอคุณ รอคอยกันอยู่ พลังงานของการรอคอย สัมผัสที่เขิน ในความรักนี้ พลังงานนี้เป็นได้ทั้งคนที่คนเก่า ที่คุณรอคอย รอคอยเขานะเวลารอ แล้วเขาก็คิดถึงคุณ คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณ มีความสุข หัวใจเต้นแรง หรือไม่ก็เป็นคนที่ เหมือนเขา เขารอคอยคนที่ใช่ รอคอยว่าจะเจอคุณ แล้วเขาพบเจอคุณ เพิ่งพบ เพิ่งคบ เพิ่งรัก เพิ่งเริ่มต้น แล้วเหมือนอยู่ใกล้คุณแล้วหัวใจเต้นแรง พลังงานของคนเก่า รอคอย คิดถึงหรือคนใหม่ แล้วก็ผูกพันกับคุณ เขาเป็นใคร แฟนคลับ ดูเขาจะตามส่องตามมองตามชีวิตคุณเป็นแฟนคลับคุณ คอยห่วงใยคุณ คุณสุขเขาก็สุข คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ อยู่ในหัวใจเขามีแต่คุณ ห่วงใยคุณ ห้องเขาก็มีแต่รูปคุณ หัวใจเขาชีวิตเขาตามมอง ห่วงใย แต่โดยรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่นำสิ่งดีๆมาให้คุณ ขอความรัก ขอมั่นหมาย เขาต้องการพัฒนาความรักไปกับคุณ เขารักคุณ หรือเป็นคนที่คุณกับเขารักกันพัฒนาความรักไปด้วยกัน แต่ต้องไกลต้องห่างรอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมรอที่จะได้พบรอที่จะสมหวัง ท่องเที่ยวเทศกาลไปด้วยกัน เขารักคุณอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข หรือคุณกับเขาเพิ่งพบเจอกันในในเที่ยวเทศกาล เขาอยากท่องเที่ยวไปกับคุณ ในเทศกาลในการท่องเที่ยว ที่ใดสักแห่งหนึ่งเที่ยวเทศกาลไปด้วยกัน ฝันปรารถนารอเวลาที่จะท่องเที่ยวไปด้วยกันจะเข้ามา หาคุณ เหมือนเหมือนในหัวข้อที่จะเข้ามาร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ รักคุณ จะเกิดขึ้นทนได้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณกับเขาทนได้ด้วยกันในทุกสถานการณ์ณการไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะดีจะร้าย ก็อยู่เคียงข้างกันยังรอคอย แล้วเขา แล้วเขาเป็นใคร ทำอย่างไร เสน่ห์แรง คิดถึงคุณ เขาว่าคุณน่ารักคิดถึง เหมือนเป็นคนเนี่ย ที่ที่รอเนี่ย คิดถึงมาก คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณคิดถึงคุณผูกพันกับคุณ เขาว่าคุณเก่งคุณดีจะทนไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะแก้ปัญหาไปด้วยกัน ความขัดแย้ง ยังไม่สำเร็จสมหวัง แล้วคุณกับเขาไม่เข้าใจกันในตอนนี้บางคนบางท่านแต่เขาก็ตามส่องตามมองชีวิตคุณอยู่เป็นแฟนคลับคุณ ยื้อ ต้องไกลต้องห่าง เขารักคุณ แต่ต้องไกลต้องห่างต้องยื้อคนหนึ่งยื้อคนหนึ่งเสียใจ สรุปเขาเป็นใคร กระซิบสวาท อยากพูดคุยกับคุณบอกรักคุณ เขาจะเข้ามาสร้างอนาคตไปกับคุณรอ ใต้สำรับก็รอรอคอย รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมรอไปด้วยกัน มีความสุขที่ได้รอแล้วใบนี้ก็รอนับเวลารอรอสายรอคำตอบรอที่จะได้พูดคุย เดินทางมาหา เขาจะเข้ามาสร้างครอบสร้างอนาคตไปกับคุณ คนที่คุณรอเขาเขารอคุณ ร่วมสร้างอนาคต เป็นแฟนคลับ แล้วคนที่คุณรักเขารักคุณ เพราะพลังงานก็ยังรอคอย แต่เขารักคิดถึงห่วงใยคุณ นี่ก็คิดถึงรักที่อยู่ไกลแล้วมีความสุข แล้วก็ทนได้ด้วยกัน อดทนไปด้วยกัน เข้ามาร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณ ความเข้าใจกัน พูดคุย แล้วเขาเป็นใคร สถานการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เขากำลังแข่งขัน เอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือต่อสู้แย่งชิงเพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จที่เขาคิดเขาต้องการก่อน ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลง แต่เขาต้องการความสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ การงานการเงิน ความไม่เที่ยง เขาห่วงฐานะหน้าตาทางสังคม ต้องประสบผลสำเร็จ หน้าที่การงานการเงินมากกว่าความรัก เอาชนะอุปสรรค พระอรุณเทพบุตร การเดินทาง แต่เขาจะเข้ามา ร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณ มุ่งมั่น การเดินทาง โอกาสใหม่ชีวิต พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป็นคู่ของคุณ พระนางสุพรรณมัจฉา อันนี้ก็เป็นคู่ การเดินทาง พูดคุย ติดต่อสื่อสาร ความมุ่งมั่น เพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จ ที่เขาคิดเขาต้องการ คือคุณเป็นคู่ของคุณ แล้วคุณเคยรู้จัก เพราะ เพราะอันนี้ก็คู่ เป็นคนที่คุณ เป็นคู่ของคุณ เขาจะพัฒนาความรักไปกับคุณ เคยช่วยเหลือกัน เคยรู้จักกับคุณมาก่อน ผูกพันกัน แล้วพัฒนามาเป็นความรัก เคยทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน เคยช่วยเหลือกัน เป็นเพื่อนกัน เคยรู้จักกับคุณมาก่อน แล้วมาเป็นความรัก เทพ เทพพฤหัส เทพพฤหัสบดี เขาทบทวนทำความเข้าใจคิดพินิจพิจารณาแก้ไขปัญหาเพื่อบรรลุเป้าหมายและสำเร็จสมหวังในสิ่งที่เขาคิดเขาต้องการก่อนในชีวิต แล้วความรักต้องใช้เหตุผล ความเหมาะสมฐานะทัศนคติความคิด หรือผู้ใหญ่แนะนำให้กับความรักพบรักในหน้าที่การงาน เพราะชีวิตเขากำลังแข่งขัน เอาชนะบรรลุเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าการงานการเงินความรักต้องแข่งขันต่อสู้ ทุกอย่างไม่เที่ยงนะเขาต้องการความสำเร็จในชีวิตย้ำซ้ำ พญายมราช จบอุปสรรคปัญหา ความพัดพรากความไกลความห่าง ทุกอย่างแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จะเกิดขึ้นและความรักแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จะเป็นคู่ของคุณ เทพบุตรยุติธรรม แล้วเขาเป็นคนที่ตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูงและสมบูรณ์แบบใช้เหตุและผลในการคิดตัดสินใจ ในเรื่องความรัก ชีวิต เทพพุทธ เหมือนเขา พระขันธกุมาร ถ้าเขารักคุณเขาจะใช้ความมานะพยายามเอาชนะใจคุณ และเขาจะเข้ามาร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณ ครอบครัวที่อบอุ่นที่ดีสรุป การแข่งขันเมขลารามสูรความขัดแย้งต่อสู้แย่งชิงเอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อน เพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามและเป็นคู่ของคุณเพราะพระอินทร์ กว่าจะสำเร็จสมหวังในชีวิตเขา แล้วเรื่องความรักเขาเขา เหมือนคาดหวังกับคู่กับคนรักไว้สูงจนดูเขาเหมือนแข็งกระด้าง เขามีเสน่ห์แต่เขาไม่ไม่สนใจเรื่องความรักหรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน แล้วจะพบคุณกับเขามีทัศนคติความคิดความอ่านที่เข้ากันได้เหมือนคล้ายๆกัน แล้วร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณทัศนคติความคิดนิสัยใจคอการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ ที่ที่เข้าใจคุณคุณเข้าใจเขาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเป็นคู่แต่กว่าจะสมหวัง นะต้อง มีอุปสรรคคาดหวังจริงจังแล้วตอนนี้ดูเขาลังเลสับสนยังไม่มั่นใจว่าคุณใช่เนื้อคู่จริงๆไหม จะทำอย่างไร เพราะใบสรุปนี้ก็แข่งขัน เมขลารามสูร กำลังทบทวนแล้วก็เอาชนะอุปสรรคเข้ามาเผชิญมากมายหลายเรื่องให้แก้ไข ใบแรกก็ต่อสู้ชีวิตเขา แต่เขาจะเข้ามาร่วมสร้าง ชีวิตสร้างครอบครัวที่ดีไปกับคุณ ความอบอุ่นความเข้าใจกัน ความมั่นคง เพราะเป็นคู่กันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นคู่ของคุณพญายมราช ความทุกข์ความเจ็บปวดความยุ่งยากลำบากก็จะจบไป ความสุขความสมหวัง แล้วเขา คิดอย่างไร ร่วมสร้างครอบครัว สร้างบ้าน สร้างบ้านสายทอง กว่าจะสำเร็จสมหวัง ต้องอดทน ปัญหามากมาย สร้างครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จสมหวัง เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วให้คุณเติมเต็มหัวใจเขา เพราะว่าคุณจิตใจดี เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ความเข้าใจกัน คุณคือของขวัญ ของขวัญที่มีค่าที่ดีที่เพียบพร้อมสำหรับเขา มีความสุข เพราะคุณกับเขาอ่ะจะมีทัศนคติความคิดที่เข้ากันได้ ดูแล สร้างฐานะมั่นคงไปด้วยกัน เป็นคู่แท้คู่ที่ดี ปิดกั้นว่าหัวใจเขาไม่มีใคร มีคุณปิดกั้นไม่รักใคร แต่เขาวิตกกังวลกองไฟในมือ ในตอนนี้ความรักเขาความรู้สึกเขา ในความรู้สึก ความรักความมั่นคง ต้องการครอบครัวที่มั่นคงที่ยิ่งใหญ่ต้องประสบผลสำเร็จ แล้วเขาว่าคุณจิตใจดี รู้ใจเขาเข้าใจกัน และตอนนี้คุณคือของขวัญที่มีค่าสำหรับเขา ถึงมีอุปสรรคปัญหา หัวใจเขาก็ปิดกั้น หรือปิดกั้น คุณยังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจ ยังไม่รัก และเขายังวุ่นวายวิตกกังวลกับ กับเรื่องความรัก เยียวยาหัวใจใต้สำรับ ความผิดหวังความเสียใจ แก้ไขอุปสรรคปัญหา ต้องการให้คุณดูแลหัวใจเขานะให้คุณมาเติมเต็มหัวใจเขา เขามีความสุข มีคุณ แล้วเขาจะเข้ามาร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณ แล้วถ้าบอกคุณได้ เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร คนที่เขาจะเข้ามาร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณ เหมือนพลังงานคนคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน หรือเพื่อเป็นรักที่เพิ่งแรกพบก็เป็นเคยผูกพัน รู้จักแข่งขัน แล้วเขาอยากบอกคุณว่า คุณคือของขวัญที่มีค่า ที่เขาหวังเขาปรารถนาคือคุณ คือความรักความสมหวัง บาป แล้วเขาเขาคิดถึงบาปถึงความผิดทั้งปวงที่เขาเคยทำ ทำกับคุณหรือทำกับคนอื่นไว้นะความผิดแล้วเขาจะแก้ไขปรับปรุงตัวเขา มีดีจึงไม่ง้อใคร แล้วเขาว่าคุณหล่อคุณสวย มีเสน่ห์ จะไม่รักเขาไม่ง้อใคร ไม่ง้อเขา หรืออีกมองอีกด้านด้วยตัวเขาเอง เขาไม่เคยง้อใคร เขาจะมาง้อคุณ ร่วมสร้างครอบครัวไปกับคุณ ถามใจตัวเอง แต่เขายังหาคำตอบหาเหตุผลไม่ได้ ว่าจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร เขาอยากบอกคุณ หม่นมัว เขาอยู่ในความเศร้า ความเสียใจ แก้ไขอุปสรรคปัญหาก่อน แต่เขาจะเอาชนะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อน เอาชนะใจคุณ แล้วร่วมมือกันสร้างครอบครัวไปกับคุณ พ่อแม่ลูก แล้วนางฟ้า นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ควรทำอย่างไร นางฟ้าช่วยบอกที นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก บอกว่า เลือกทิศทาง มองหาทิศทางดูดีๆ ให้มั่นใจ พิจารณาให้ดีๆ ด้วยใจคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ พิจารณาดู สื่อสารอย่างชัดเจน แล้วคุณก็จะเข้าใจ แล้วจะได้พูดคุยสื่อสาร ความเข้าใจ มองหาสัญญาณ แล้วก็จะเห็นสัญญาณในความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้ ในสัญญาณคุณรับรู้ได้ ณ ตอนนี้ คุณพร้อมแล้ว แล้วตัวคุณพร้อม ทุกอย่างก็พร้อม พร้อมแล้ว ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ